สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Surachet Games Club วันนี้มาพบกับเกม Pokémon Dark Rising นะครับ มาต่อกันที่ part ที่ห้าครับผม ต่อจาก part ที่สี่นะครับ part ที่แล้วผมได้ มาที่ เมืองใหม่ใช่ไหม ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ โอเคครับผม แล้วเราสู้ยิม น้ำนะครับ แล้วก็สู้แก๊งล็อกกิน ก็ ผมก็จะไปที่ ถ้ำนะครับ เป็นถ้ำของ อ่าภาคเล็กคู่ขนานนะครับ คนนี้เราสามารถซื้อซื้อท่าไม้ตายได้นะครับ แต่ว่าผม ไม่เจอครับ เราสู้คนแรกครับผม <coughs> ใช้โปเกมอนประเภทหินนะครับ มาตอนนี้โปเกมอนผม จาก part ที่แล้วครับตายไปสองตัวนะครับ โอเคผม ไปเลยครับบอนนี่โนโกะร่างสาม อ่าใช้ท่า ท่าแรกครับผม พุ่งชนครับ ไม่ตายครับผม โอ้โห ผมขอกดเร็วๆเลยครับพุ่งชนครับ เรียบร้อยครับผม ตายครับ อ่าไม่เปลี่ยนโปเกมอนครับผม เจออิชิสบุเตะครับใช้ท่าน้ำวนครับ เรียบร้อยครับผม ตายครับ เลเวลสามสองครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ดูโปเกมอนนะครับ ตอนนี้เราโปเกมอนที่สู้ได้ก็ พอมีอยู่นะครับ เราจะสู้เอ่อ ไปที่พุ่มยาวนะครับหาโปเกมอนครับผม ว่าตรงนี้จะเป็นโปเกมอนแล้วมีโปเกมอนจานนะผม เราจะโจมตีครับ ใช้ท่าเอมเบอร์ครับผม อ่าเกือบตายครับ ถ้าจับได้ก็จะจับครับผมตัวนี้ ใช้โปเกบอลครับผม เรามี Ultra Ball ด้วยนะ โปเกบอลลูกแรกครับผม ตืดตืดตืดเรียบร้อยครับผม ได้จานมาเป็น โปเกมอนนะครับ โอเคครับผมไปอยู่ที่บล็อกหนึ่งครับ หาอ่าสู้อีกสักคนนะครับ โปเกมอนสามตัวของเรามีสี่ตัวถือว่าได้เปรียบครับ อ่าตัวนี้ต้องใช้ Excessive ครับผม ถ้าโยกครับผม อ่าไม่ตายครับ โดนท่าเซิร์ฟครับ โดนอ่าฮิวเลือดครับผม หน่อยเนี่ย Excessive ครับผม ท่าโยกครับ เรียบร้อยครับ ตายครับผม สามร้อยสี่สิบสอง อี พี ครับ เลเวลสี่สิบครับผมเอลบู ไม่เปลี่ยนโปเกมอนครับ อ่าใช้ ไฟปอแปะครับผม เรียบร้อยครับผมตายครับ ไม่เปลี่ยนโปเกมอนครับผมใช้ตัวเดิมครับ เจอการ์ดี้ครับผม Excessive ครับผมถ้าโยกครับ เกือบตายครับผม อ่าติดคีครับ ฮิวเลือดเรียบร้อยครับ ใช้ท่าเดิมครับเรียบร้อยครับผม ชนะครับ เอลบูพัฒนาร่างเป็นร่างสามครับผม ที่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  เรียบร้อยครับผมพัฒนาร่างเรียบร้อยแล้วครับ เป็นอีลวินเหรอ อ่าผมจะใช้ นกครับผม เราจะกลับไปที่อ่า ตรงนี้ครับเพื่ออ่า ทำให้นกอ่าสี่สิบครับผม โอ้โหตีไม่ลดเลยครับผม ใช้ท่าเตะครับผม รันดีกว่าครับ เราจะกลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับผม ตรงนี้ผม สู้ไปหมดแล้วครับแก๊งโลเกตก็หายไปจาก part ที่แล้วแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับให้ย้อนกลับไปดู part สี่ก่อนนะครับ มันจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผม โอเคครับ รักษาโปเกมอนเรียบร้อยครับ เราจะเดินทางไปกันต่อครับผม เมืองนี้ part ที่แล้วผมสู้ไปแล้วนะครับ เป็นยิมน้ำครับ คุณลุงคุณป้า คุณลุงคุณป้านี่ก็ขายเอ่อ ที เอ็ม พี นะครับ ที เอ็ม นะครับ เป็นท่าเหมือนกันนะครับ พูดผิดครับ เติม P ทำไม สู้ครับผม โปเกมอนสามตัวครับ ผมใช้นกในการสู้นะครับ ใช้ท่าลมครับผม ไม่ตายครับ ใช้ท่าลมอีกทีครับ Wing Attack ครับผม เรียบร้อยครับ ใช้วันนี้นกกดล่างสามครับ สบายครับ ใช้ท่าน้ำมนต์ครับผม อ่า ไม่ตายครับผม น้ำมนต์อีกทีครับ เรียบร้อยครับผม ตายครับ อ่า ใช้งูร่างสามครับผม คัตเตอร์ไม้ไผ่ครับผม เรียบร้อยครับผมสะดองเคเรียบร้อยครับ อ่า ไปกันต่อครับผม สู้ครับ สู้เก็บเวลไปเรื่อยๆครับผม เจอไฮคิงครับ ใช้ท่าสองครับผม เอ้ย ท่าสามครับ ท่าลมหมุนครับ อ่า เอางูสู้ครับผม ใช้ค่าคัตเตอร์ครับผม เรียบร้อยครับผม ตายครับ เอา ตัวสายฟ้าสู้ครับผม ใช้เตะครับผม อ่า กับตายครับ เตะครับ เรียบร้อยครับ ตายครับผม เลเวลสี่สิบเอ็ดครับ ไม่เปลี่ยนตัวครับ ใช้ท่า Thunder Punch ครับผม เรียบร้อยครับผม ตายครับ ไม่เปลี่ยนตัวครับผม Thunder Punch ครับผม เรียบร้อยครับ ตายครับ ยาวๆครับ ใช้ Thunder Punch ครับ เรียบร้อยครับผม ต่อไปเลยครับ ผมจะทำการเปลี่ยนโปเกมอนครับผม เอาสายฟ้าขึ้นนำครับผม แล้วก็วันนี้กดขึ้นนำครับ ไปกันต่อครับผม ยังหลายๆคนที่ต้องสู้ครับ ใช้ท่าน้ำวนครับผม เรียบร้อยครับ จิ้งจอกเก้าหาง เอลบู level up ครับ ใช้ท่า Kick ครับผม Mega Kick เตะครับผม เรียบร้อยครับผม สู้ครับ โปเกมอนหินครับ สี่ตัวครับผม เจอโกแบ็กครับ พุ่งชนครับผม ไม่ตายครับ อ่า กัดครับผม อ่า ไม่ตายเหมือนกันครับ กัดอีกทีครับผม เรียบร้อยครับผม ชนะครับ เอาเอลบูเลเวลสามสู้ครับ Thunder Punch ครับผม เรียบร้อยครับผม ตายครับ อ่า งูร่างสามครับ คัตเตอร์ไม้ไผ่ครับผม เรียบร้อยครับผม ตายครับ อ่า ใช้กา ใบครับผม X Slash นะครับผม เรียบร้อยครับผม ตายครับ อ่า เจอสู้ครับผม นึกว่าเจอโปเกมอนนะครับ สบายมากครับผม ใช้น้ำวนครับ เรียบร้อยครับผม ตายครับ Mega Kick ครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จครับผม ไม่ อ่าพุ่งชนครับ ตอนนี้ถ้าเราชนนะครับ เราก็จะเลือดลดไปด้วยนะครับ กัดด้วยครับ ถ้ากัดเนี่ยเลือดเราจะไม่ลดนะครับ เรียบร้อยครับผม เราจะใช้ยาครับ รักษาโปเกมอนครับ Super Potion ครับผม ให้วันนี้เรากดร่างสามครับ เรียบร้อยครับ สู้ครับ เจอปิกาชูครับผม Mega Kick ครับผม เรียบร้อยครับ ติดคีย์ด้วยครับ เปลี่ยนโปเกมอนครับผม เอา เอลบูสู้ครับ Thunder Punch ครับผม เรียบร้อยครับ ตายครับ อ่า เราจะเจอนักข่าวนะครับ อ่า Mega Kick ไม่ได้ครับ Mega เอ่อ Run นะผม สู้กันนักข่าวครับผม มาเลย ใช้ท่ากัดครับผม Thunder Punch ครับ ไม่ตายด้วยครับ เราอาจจะตายแทนนะครับ โดนดูดเลือดไปครับ แต่ไม่เป็นไรครับ Mega Kick ครับผม Thunder Punch ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเป็นหนึ่งครับผม เมกะคิกครับ เอ่อเกือบตายครับผม โดนดูดเลือดไปครับ ใช้ไม่ได้ครับ เมกะคิกครับ ท่าน้ำวนครับ กับท่าพุ่งชนครับ อ่า เตะครับผม เรียบร้อยครับผม ชนะครับ เราเจอกับเลสแล้วนะครับ คุยครับผม เลสในโลกคู่ขนานครับ เขาจะไปรออยู่ข้างบนครับผม สู้ครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าผมมาต่อแน่นอนครับ อี พี นี้ผมสู้แค่คนนี้คนเดียวครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ใช้ท่า Thunder Punch ครับผม เรียบร้อยครับ ฝั่งนั้นระเบิดครับผม เอางูสู้ครับ ใช้ท่าคัตเตอร์ไม้ไผ่ครับผม เรียบร้อยครับ ตายครับ เอากาใบครับ สู้ครับ ดราก้อนนะครับ เรียบร้อยครับผม ตายครับ เจอโปเกมอนครับผม Thunder Punch ครับผม ไม่ได้ เรียบร้อยครับ ตายครับ เจอกันใหม่พันหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ